เฮ้ย ตอนเนี้ยพี่กุ๊กกุ๊กอาจเจอลูกหมา กำลังจะตกน้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาทางช่วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึง
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
แล้วหมาพวกนี้เดินตามนำมาทำไมคะ
นั่นสิ เหมือนมาเรียกเราแล้วก็กลับเข้าไปที่เดิมอ่ะ
เหรอเฮ้ยเข้าไปในสวนนี่เหรอ
เอ๊ะ จะมาบอกอะไรเปล่า อืม
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อืม
เอ้าก็ไม่ตอบ เฮ้ยไปดูดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนะลืมไปก่อนเข้าบ้านคนอื่นอ่ะเราต้องเรียกคนก่อนเพราะในเนี่ยมีโรงเรือนด้วยเป็นสวน
อืม อืม
เราต้องเรียกก่อนนะ สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมคะ Hello Good morning
เงียบแซบ
อ๋อมีไก่ขันไง
อืม
แสดงว่าคนไม่อยู่แต่มีไก่อยู่ งั้นงั้น ถ้าไม่อยู่อ่ะเออ โอ้โห มีน้ำด้วยทุกคน
อืม
งั้นขอจับปลาสักหน่อยแล้วกัน
อืม
ขอจับ ขอจับปลาหน่อยนะ ไม่มีคนอยู่จริงนะ
เดี๋ยวนะ เขาขายปลาไม่ใช่เหรอ
ทำไมอ่ะก็ขายก็จับได้ก็คนไม่อยู่ไงคะ
อืม
อ๋อก็เดี๋ยวพอเราได้ปลาใช่ไหมสมมุติอะตัวละสองบาทใช่ไหม
อืม
เราก็สมมุติเราได้สิบตัวแล้วก็ให้เขายี่สิบไง เออแล้วก็จับมาก่อน
อืม อืม
ตรงนี้แหละ จ่อมลงไปเลยเนาะ
อืม
หนึ่งสองสามจ่อม โอ้ยเฮ้ยทุกคน ลงมาลุ้นกันว่าจะได้ปลากี่ตัว
อืม เฮ้ยมันกบนี่
เฮ้ย
โหโคตรเยอะเลยอ่ะ
กบโอบโอบโอบเหรอเฮ้ยน่ารักมากอุ้ยเฮ้ยไอ้นี่ก็กบ
อืม อืม ไม่ใช่นี่หมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะตรงนั้นเขาจะตรงนั้น
เฮ้ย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 
จะตรงนั้น
อ๋อเขามากินน้ำค่ะ
อืม
ระวังตกน้ำนะไปเลยข้างบนไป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 อุ้ยถ้าตกน้ำไปไม่มีคนเห็นแย่เลยนะอ๋อรู้แล้ว
เฮ้ย
หยิบเกาะทำไมเอาไป
เดี๋ยวก่อน
เอาไป
ทำไมเหลืออยู่ตัวเดียวอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้มีตั้งหลายตัวนี่คะ
เหมือนกระโดดเกาะเรียกอะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยอย่าลงน้ำเหมือนกระโดดเกาะเรียกเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยตกน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเหมือนทำท่าอะไรให้เราดูอะ
อืม
เฮ้ยทุกคนดูดิเหมือนเขาต้องการจะคุยอะไรกับพี่กุ๊กกุ๊กก็ไม่รู้อะ รู้แล้วก็ว่าในนี้มีน้ำไง อ๋อใช่แล้วก็ไปทางนู้น
ตามไปดีกว่าไหม
ตามเหรอ
อืม
เหมือนเขาจะ เรียกให้เราไปทางนู้นใช่ไหมอ๋อโอเครีบไปดีกว่าไปไป
อืมใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปไหนอะ ลงไปไหน
น่าสิมันจะบอกอะไรข้างล่างนู่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
น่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 
ตอนนี้เราได้ยินเสียง เหมือนเสียงลูกหมาขอความช่วยเหลือ
อืม
เอ้าไม่ใช่ลูกหมาตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงตัวโตของเสียงอะเฮ้ยเฮ้ยใช่ไหมเฮ้ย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 หาทางลงก่อน
อืม
โอ๊ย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 ไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เอ้า เฮ้ยอันนี้เพื่อนเขานี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยทุกคนตอนเนี้ยพี่กุ๊กกุ๊กเจอลูกหมา กำลังจะตกน้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหาทางช่วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงเคลียร์หาเลยเคลียร์เฮ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเคลียร์มานะ เอ้า โอ๊ยโอ๊ยฝั่งนี้ แป๊บนึงนะลูกหมาโอ้โอ๊ยทุกคน เพื่อนเขาอะเป็นห่วงเขาอะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่เกี่ยว อ่ะปีนไม้ขึ้นมาเร็ว เฮ้ยหรือหรือ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เออ
โอ้ยพวกนี้มันซนจริงๆ
โอ๊ยโอ๊ยแล้วทำไมถึงลงน้ำได้อะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งกระโดดอย่าเพิ่งกระโดด เออ เออ อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ เอออ๋อ เฮ้ยทุกคนช่วยได้แล้ว
อืม
โอ้ โอ๊ย
โอ้ยจะลงไปอีกตัวแล้ว
โอ๊ยอย่านะโอ๊ยอย่าลงโอ๊ยโอ๊ยโอ้แล้วคุณแม่เขาอะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย ทุกคนดูแม่เขาเป็นห่วงดิ
อืม
เพราะอย่างนี้แน่เลยเขาอะลงไปกินปลาหรือว่าไปกินน้ำ
อืม
เลยตกน้ำอะแสดงว่าเขาอะ
อืม
ขึ้นตรงโฟมนั้นได้แล้ว
ใช่แล้วโฟมมันก็ลอยไปไง
โอ๊ย โอ้
ลมพัดอะ
โอ๊ยอย่าอย่ามาเดี๋ยวเราอะ ช่วยอุ้มเขาอะขึ้นไปทางนู้นดีกว่าแล้วก็ไปหาของให้เขากินเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะอาหารที่จะให้เขากิน เอาอาหารใครดีอะ
นี่เป็นมีไก่อะเอาเป็ดไก่ให้หมากินดิ
เฮ้ยได้ที่ไหนเล่าเป็ดไก่ก็กลายเป็นอาหารสิเฮ้ย
อืม
เฮ้ยหน้าไปโดนหมิ่นหม้อที่ไหนมาเนี่ยดำดำไม่ทากันแดดนะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเราอะไปหาอาหารให้เขา
เออ
อ๋ออาหาร
อืม
อาหารแพนด้าไง
อืม
อ๋อรีบไปดีกว่าไปไปเอาตัวนั้นเดี๋ยวก็ตกน้ำอีกออกไปขึ้นบ้านไปเข้าไปหาอะไรกิน โคตรหนักเลยเออ เออไปขึ้นไปไอ้ ขึ้นไป เฮ้ย โอ้ยทุกคนโอ้ยมากินข้าวนะโอ้ยดูสิไม่รู้ไปตกน้ำไปนานแค่ไหนอะดูผอมเลยอะโอ้ยอ่ะอ่ะนี่มากิน นี่ก่อนก่อนนะอุตส่าห์ขโมยอาหารพี่ด้ามาให้เลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว แบ่งกิน แบ่งกิน แบ่งกันกินโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งตกน้ำเพิ่งผ่านความตายมา อ่ะแบงคุณแม่อย่าไปแย่งคุณแม่อย่าไปแย่งเขาสิ คุณแม่ ทุกคนเนี่ย ทำไมที่นี่มันค่อนข้างที่จะวังเวงไม่มีคนอย่างนี้ล่ะคะ
อืม
แล้วได้ยินเสียงเหมือนนกแปลกๆเหมือนนกผีด้วยอะ
อืม
อุ้ย แล้วลูกหมามาอยู่อะไรตรงนี้อะ เฮ้ย หรือว่าเป็นลูกหมาที่มีคนมาทิ้ง
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยทุกคนทุกคนว่าพี่กุ๊กกุ๊กอะควรเอาไปเลี้ยงดีไหมอะคะดูสิเปียกปอนไม่หมดเลยอะถ้าคิดว่าควรเอาไปเลี้ยงอะให้กดหนึ่งถ้าคิดว่าไม่ควรเอาไปเลี้ยงให้กดสองอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์นะ เฮ้ยทำยังไงดีอะ อิ่มไหม หรือจะไปกินอาหารพี่ดาต่อ โอ้ยเหนื่อยแย่เลยเนาะ โอ้ย น่าสงสารจังเลย แต่ว่ามันไม่มีคนจริงนะเนี่ย
อืม
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงหมาหอนเหรอ
อืม โอ้ย
โอ้ยทุกคนตอนแรกพี่กูจะกลับบ้านแล้วนะคะแต่ลืมว่าเราอ่ะมีภารกิจคือเอาปลาให้ห้ากุมาร
เออ อืม เออ
โอ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ได้ไหมน่ะ
นี่โอ้ยขอให้ได้ด้วยเถอะ
อืม
คุณงามความดีที่ทำที่ช่วยลูกหมาตกน้ำ
อืม
ขอให้ได้ขอให้โดนฟืบ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยคนดูดิ
ปลาเข้าเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยดูสิอันนี้ปลาอะไรอ่ะ ว้าย
อุ้ยปลาดุก
โอ้ย จริงเหรอ
อืมลูกปลาดุก
โอ้ยเหมือนโดนอะไรตำเลยอะ
อืม
อ๋อปลาดุกเขามีเงี้ยงไงอุ้ยเดี๋ยวทุกคนเจอปลาดุกอะอย่าเอามือเปล่าไปจับนะคะเจ็บ
ใช่ เออ
เฮ้ยนี่ปลาอะไรปลาส้มปลาแซลมอนเหรอ
ไม่ใช่ทับทิม
นี่ นี่นี่นี่เราได้ปลาแซลมอนนี่
อืม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปลาทับทิม
มีกุ้งมีกุ้งด้วยอะมีกุ้งเต้นกุ้งเต้น
อืม
โอ้ยปลาบอกว่า เฮลโลสวัสดีชาวโลกเรามาอย่างเป็นมิตรอยากกินเราเอา
อืม
เว้ยไม่ได้กินเอาไปให้ห้ากุมาร
อืม
โอ้ยได้ปลาเยอะเลยโอ้ยเนี่ยกลับบ้านดีกว่า
อืม
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
อะไรเหรอ
ยังไม่จ่ายตังค์เขาเลย อืม
เร็วๆสิเดี๋ยวหมาก็หอนอีกหรอก
ก็
ฮะ
เหมือนญี่ปุ่นไง
ฮะทำไม
ที่เขาเอาผลไม้ทิ้งไว้อะ แล้วก็ให้เอาเงินวางไว้เป็นการแลกเปลี่ยนไง
อ๋อใช่ใช่
อืม
ไว้ไม่มีเงินทอนอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรใจปั้ม
ฮะ งั้นขอให้เอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงหมาด้วยนะคะ
อืม
เอามาไว้เนี่ยกัน ไปแล้ว
อืม